ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ดยความจริงเรื่องความตายในบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเห็นคนตายกันอยู่เสมอได้ยินงข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวันเวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้เพราะมีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เป็นเครื่องทราบแลงบางครั้งบางคราวเราก็ไปเผาให้คนอื่นเขาตาย แต่ล้าว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตายอย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาถือว่ามีความประมาทอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมาเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นก็ต้องมีความเป็นตายเป็นในที่สุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไปหมดเรื่องหมดราวหมดทุกถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะวิตกกังวลขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วยังไงก็ได้เพราะตายแล้วถือว่าเป็นมันแล้วกันไป แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศาสดาถ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่องถ้าหากว่าจิตของเราเต็มบริอำนาจของความชั่วเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากเหง้าของอกุศล แล้วก็บริวานของอกุศลราง้าวของโศลอกุศลเดิมเพื่อรากง้าวจริงๆแห่งความชั่วได้แก่ราคะาความรักหรือว่าโลภะความโลภสองอย่างนี้เป็นเดียวกันโทสะความโกรธโมหะความหลงนี่ความจริงความช่วยจริงๆพื้นฐานรากง้าตัวต้นของมันมีอยู่สามหรือสี่อย่างนี้เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจายกระจายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ถ้วนนี่ถ้าอรมจิตของเรายังหมกมุ่นอยู่กับนายของความชั่วตามที่กล่าวมานี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุขมันก็กลับมีความทุกข์คือไปเกิดในอบายภูมิมีสัตว์รกเปรอสุรกายสัตว์เดรัจฉชานเป็นตน้นถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลําบาก ไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขาถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์กลงกันข้ามแทนที่จะทำลายทรัพย์เสียของคนอื่นในความโลภก,กลับเป็นผู้ให้ได้การให้ทานจิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความสงสารเห็นสัตว์และคนที่มีความทุกข์เราสงเคราะห์เขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ เมื่อใครเขาทำผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมะการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่ให้บุคคลนั้นทำความชั่วต่อไป <c oughs> นั่นก,ก็การหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉมโนมพัน์ไม่มีในเรารวมความามิตเป็นกุศลคือหนึ่งจิตพอใจในการให้ทาน สองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตายแต่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดีเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดีนี่ผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเขตองเทวดาบ้าง อยู่ในเขของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าเทวดาหรือว่านางฟ้าหรือว่าพระพรหมถ้าดีถึงที่สุดก็ไปพระนิพพานในองค์สมเด็จพระพิตมารทรงกล่าวอย่างนี้ <c oughs> นี่แม่องค์สมเด็จพระจินนสีท่านทรงยืนยันเราก็คงยจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นในสมัยที่เราเป็นคนเราก็ควรจะเป็นคนดี อะไรบ้างที่เป็นระเบียบวินยัยเป็นธรรมะที่ควรจะประพฤติปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระรสุสทรสงสอน <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุที่ทำให้หลงไหลไฝ่ฝันในรูปโฉมนมพันจึงเกินไปและเป็นบบการในสงความโลภอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบทมผิดระเบียบผิดวินยัยผิดธรรมผิดกฎหมาย วความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอิจฉาดิสยาบบุคคลอื่นลหลงไหลฝ่ายฝันในชีวิตไม่คิดว่าเราจะตายอย่างนี้จงอย่ามีในจิตของเราหลีกเลี่ยงเสียเมื่อเรามีจิตเมตตาปราณีใครเขาก็รักใครเขาก็วันดีเมื่อเรามีความเคารพในชีวิตของเรา คิดว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันก็มีความตายบริสุทธิ์ความไม่ประมาทมันก็มีเมื่อทรงทปฏิบัติตามนี้ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีตายแล้วเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมใน <c oughs> ความจริงการพิจารณาถึงความตายเป็นสําคัญบางท่านที่มีความหวัดหวันอยู่ในชีวิต คิดว่าถ้าเรานึกถึงความตายนี่มันจะเป็นรางร้ายทำให้เราตายเร็วแต่วความจริงเรื่องความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไงยังไงมันก็ต,ต้องตายกันแน่ที่เราจะหนีความตายให้พ้นไปไม่ได้การอิองสมเด็จพระจอมไตรบรมาสสันดาทรงแนะนำให้เรานึกถึงความตายคือไม่เมาในชีวิต คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้เราจะได้สร้างความดีเข้าไว้ส่วนใดที่เป็นความดีสมมติว่าชาตินี้เราขาดแคลนได้ทรัพย์สินเห็นชาวบ้านเขามีความร่ำรวยแต่งตัวสวยๆมีภาณะดีๆแต่ว่าเราไม่มีกับเขาเราก็จงคิดว่าเขาสร้างบุญญาธิการอะไรไว้ อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเพราะอาศัยการให้ทานกับคนการให้ทานกับสัตว์การถวายทานแก่พระสงฆ์การถวายทานแก่พระอริยสงฆ์เป็นสําคัญเป็นปัจจัยคนเกิดมาแล้วมีความร่ํารวยในทรัพย์สินต่างๆนี่แต่เราเห็นข้ารูปสวยทรัพย์สินของเขาที่มีอยู่จนขโมยไม่ลัก แล้วก็มีคนที่อยู่ในปกครองง่ายสอยง่ายไม่มีใครนอกใจใครจะพูดอะไรก็เป็นที่รักของปคนผู้รับฟังมีสติปัญญาสมบูรณ์ทุกอย่างเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างเราอันนี้องค์สมเด็จพระจินศีกล่าวว่าเป็นปัจจัยเพราะมีศีลบริสุทธิ ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในชาตินี้แล้วรักษาสินไส้บริสุทธิ์ชาติหน้าจะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ <c oughs> นี่ถ้าหากว่าเห็นคนเขามีปฏิสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษกับคนใดๆอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควรถ้ามีฌา,า,านสูงมีวิปัสสนาญาณสูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัสนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาดและมีความรู้ <c oughs> นี่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทแต่ชีวิตคิดจะทำความดีไว้เสมอ มีคนที่คิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ง่ายตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัสสันดาสัมมาสัพุธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองอารวีตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสีทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าท่านหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านทัานหลายจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายในขณะใด,ดที่เราเรายังทรงชีวิตอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำให้เขาสร้างแต่ความดีคือพยายามตัดความโลภโดยการยืออย้อแยงทรัพย์สมบัติเขาบมาคุอื่นคดโกงเขาเมาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตน รายการที่สองให้ดะง,งับอารมณ์อขอโทสะและพยาบาทมีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในศินห้าราการราการที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตามานกล่าวว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ได้อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องสมเด็จพระจอมไตรบรมศ,รศักด์สนาเทศเพียงเล็กน้อยเท่านี้แล้วองค์สมเด็จพระบัทีแก้วก็ทรงเสด็จกลับนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ราคราพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมากเมื่องค์สมเด็จพระพู้มีพระพาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกันแต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงเล็กน้อยอายุเพียงสิบสามปีมาฟังอยู่ด้วย เมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับเ <c oughs> มื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมดไม่มีใครฟังพระธรรมพระจำพระธรรมคำสอนสอนองค์สมเด็จพระบรมสุคตไปปฏิบัติเลยมีเด็กหญิงอายุเพียง13ปีเพียงคนเดียว มองดูพระรูปไปชงมพระองค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสวยสง่างามพระสุรเสียงที่สแสดงวาา่าธรรมธีสนาก็ไพราะวาจาที่กล่าวไปก็ไพราะทธอก็จับใจเมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสม,มอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทในชีวิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พระองค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเธอจำมรทำคำสั่งสองนขององค์สมเด็จพระทศพลแล้วปฏิบัติตามสิ้นเวลาจะอระยะเวลาสามปี <c oughs> วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีเวลาชา้ามืดตรวจอุปนิสัยของสัตว์ สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ได้ทรงเห็นภาพเด็กสาวคนนี้เวลานี้อายุสิบกปีตกอยู่ในข่ายพยานสมเด็จพระวิจิตามานตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรพิจารณาไปก็ทราบว่าตอนสายวันนี้เธอจะตายจึงได้พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอคราวนี้ถ้าเราไม่ช่วยคติของเธอจะแน่นอนหรือไม่แน่นอน ก็ทรงทราบว่าถ้าองสมเด็จพระจินวร์ไม่ช่วยเหลือคาติของเธอจะไม่แน่นอนฉะนั้นเวลาตอนเช้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเสด็จไปองค์เดียวไปคอยเธออยู่ระหว่างทางที่เธอจะมาจากบ้านและไปโรงทอหุ่งของพ่อขาเล่าลัดๆเพราะไม่ต้องการประวัติของนางต้องการผล เมื่อคนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลเธอเข้ามาแล้วองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วมองหน้าเธอความจริงเธออยู่้าหนอกเธอก็มองหน้าตาจ้องมองตาพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้ามองหน้าเธอเธอก็ทราบว่าอ,องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการเขาให้เธอเข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรยจึงได้มีพระพุทธดีกาถามว่าภระกิน,นิดูกระน้องหญิงนี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกคนหนุ่มคนสาวคนแก่ท่านเรียกแบบนี้ทั้งหมดท่านถือว่าท่านใหญ่โตท่านถือว่าคนทุกคนเป็นน้องท่านาแสดงความรักความเมตตาสม่ำเสมอกันว่าภระกิน,นิดูกระน้องหญิงเธอมาจากไหน เธอตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพคตเยวาว่าสมเด็จพระบรมศาสนนาจึงถามใหม่ว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่าแล้วก็ถามต่อไปว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบพระเ้าวา่า เธอเธอตอบแบบนี้คนที่ฟังอยู่หลายร้อยคนหาว่าเด็กหญิงรอเรียนองค์สมเด็จพระทศกุลจญิงด่าหาว่าอีเด็กถอยสามารถกล้ารอเรียนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระภาคเจ้าจะได้ห้ามปรามเขาผู้นั้นแล้วก็กลับถามย้อนไปใหม่ถามว่าพระก,กินนิดูกระน้องหญิงที่ตะาคตถามเธอว่าจะไปไหนเธอมาจากไหนเธอตอบว่ไม่ทราบ นั่นหมายความว่าอย่างไงเธอตอบว่าคําถามขาององค์สมเด็จพระจอมไตรมีความหมายว่าก่อนที่หม่อมฉันจะมาเกิดเป็นมนุษย์หม่อมฉันมาจากไหนอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยกมือสาทุบสาทุาาทานีแล้วตอบถูกแล้วพระองค์สมเด็จพระบระทิตแก้วถามว่าที่ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมีความหมายว่ายังไง เธอก็ะซามตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าี่วาไม่ทราบหม่อมฉันไม่ทราบว่าเวลาที่ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไปไหนจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสตน์เฉจฉานเกิดเป็นคนเติดเกิดเป็นเทวดาหรือผมหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าเธอตอบถูกแล้วแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ถามต่อไป ว่าน้องหญิงที่ตถาคุถามมาเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบในหมายความว่ายังไงเธอตอบว่าที่ว่าทราบก็หมายความว่าจําได้แน่นอนว่าชีวิตก็หม่อมฉันยังไงไงก็ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้สาธุการแล้วองค์สมเด็จพระพิทมายกล่าวว่าข้อสุดทายที่ตาคุถามมาเธอว่าทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เออก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรที่ว่าไม่ทราบคุณเพราะว่าหม่อมฉันไม่ทราบว่าความตายจะปรากฏขึ้นเมื่อไรปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้เดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้นจะตายตอนซาเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเที่ยงอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบเดียวกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกมือกันสาธุเพียงแค่ถามปัญหาสี่ข้อ แต่อาศัยที่เธอระลึกถึงความตายไว้เป็นปกติแล้วก็เธอทรงสินห้าเป็นปกติมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันทุกคืนเวลาเธอนั่งอยู่นอนอยู่ยามว่างจิตใจของเธอนึกถึงวงพักคืนดวงหน้าององคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอจัดว่าเธอมีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นประจำ แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นประจำทรงศีลห้าบริสุทธิ์มีจิตเมตตาสงเคราะห์กับบุคคลและสัตว์ผู้ยากอยู่เสมอแต่ว่ากำลังใจยังไม่มั่นคงนักในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าชมเธอว่าตอบที่ถูกต้องมีปัญญาหลักแหลมให้สาธุการวันดีแล้วถูกแล้วอย่างนี้อารมณ์ของเธอก็เกิดธรรมปีติ เวลานั้นเองความมั่นคงของจิตก็ปรากฏก็ปรากฏว่าเธอได้บรรลุพระโสดาปติผลนี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนหลังจากนั้นพระพุทธเจ้ากลับเธอไปที่โรงหกพ่อกำลังหลับเธอไปกระทบเฟิ่มเข้าพ่อพุอ่งต,ตกใจพุ่งกระสวยโดยแรงกระสวยถูกอ,อกของเธอล้มลงสู่ความตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดุสิต อันนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามติชีเห็นชัดว่าคนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความคิดจุดเสม,มอว่าเราจะตายแต่าการตายครานี้จะต้องตายอย่างคนผู้มีเหตุมีผลตายอย่างคนผู้มีความดีที่เราคิดอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้ทานรักษาสีลงเจริญภาวนา ก็ย่อมเป็นปัจจัยให้ทนานหลายเล่มลุมกมรคลได้โดยง่ายอย่างไฟเบสการีทิดาที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่มาคุยกันนึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าถ้าเราตายไม่ดีเราก็มีความทุกข์ถ้าเราตายไปกับกับความดีเราก็มีความสุขอันดับแรกก็ยึดหัวหาดไว้ก่อน ว่าธรรมนี้องค์สมเด็จพระจินวรเป็นคนเตือนเราแล้วก็เวลานี้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วพระสงฆ์นำมาแนะนำให้กับเราเรายอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์เตี้ยแต่มาเจาะจงลงไปในด้านอริยสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์ธรรมดาไว้ใจไม่ได้ ม้แต่าอาดมามาเองก็ไม่กันไว้ใจไม่ได้พระที่จะไว้ใจได้จริงๆตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป <c oughs> ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี้ไม่มีอารมณ์ใจยโยกโคลงทรงอยู่ในความดีจะนึ้นบอกว่าท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ถ้าจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แล้วก็ทรงสินห้าบริสุทธิ ที่เรียกว่าเจริญสีรานุสติกรรมฐา,านเป็นประจำตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตั้งใจยอย่าทรงสินให้บริสุทธิ์วันทั้งวันจิตกำหนดอยู่ในศีนบริสุทธิ์จุดเสมอก่อนจะหลับก็ใคร่ครวญว่าตั้งแต่ตื่นมาถึงเวลานี้ระบบคราองในศินสิขาไหนบทสิขาบทไหนบ้าง ไม่เห็นว่าจิตใจของเราทรงสินห้าบริการนี่เฉพาะครวาวัดเป็นเอกคตารมคือเมรุม,มันเดียวไม่ลืม,ไม,ลมไม่เผลอไม่ต้องระวังในศีลท้อแถมอีกนิดหนึ่งถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าประสูดาบ,บันก็ไม่อยากนักนี่สำหรับองมสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้ากลาวว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย ถ้าคิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นประสดาบันเราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไปมีความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่องคสมเด็จพระบรมรครูตัดว่าถ้าอะไรก็ดีตัดความเกิดเส,ส้สิ้นจุดหมายปลายทางก็คือนิพพานนี่การเยเข้าพระนิพพานถ้าจะว่ากันดังตามสามยศประสิทธิ์ระการก็รู้สึกว่าจะช้า เราก็ไปรวบยอดกันตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนในนวายในมหาสติปัฏฐานาสูตร <c oughs> ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายได้แตะกายของเราจงมีความคิดว่ากายนี้มันสัแต่ว่าเป็นกายกายนี้สัแต่ว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราว มันมีความเกิดขึ้นในเบืองตน้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องกลางมีการสลายตัวเปน็นดีตสุดเราคือจิตที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไปไปแล้วแต่ว่าไปเรายังมีต้องหากายเป็นที่เกิดอีกแล้วก็มีความทุกข์อย่างนี้องสมเด็จพระจนินทสีรวบรัตตดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอ ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทํางานหาอาหารเลี้ยงมันหาผ้าโน้ตผ้าห่มให้กับมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อนด้วยการหิวกระหายในอาหารแต่ถ้าว่าจงอย่าคิดว่าเรากับร่างกายนี้จะอยู่ร่วมกันตะะลอดกาตะลตลอดสมัยให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่อนเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราคือจิตที่เข้ามาใส่ร่างกายชั่วคราวเท่านั้นเมื่อมันสลายตัวเมื่อไรเราก็ต้องไปองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำว่าจงยาผูกพันร่างกายต่อไปเราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดงของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ได้บันดายความสุขให้กับเราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สําหรับเราไม่มีอีก แล้วก็ทรงแนะนำว่าไม้แต่ร่างกายของบุคคนอื่นเราก็ไม่ต้องการและก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลกในเมื่อชีวิตตีนสีเองเรานี้หมดไปก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ถ้ากําลังใจเขาบรรดาแทนพุทธบริษัททัลายคิดอย่างนี้เป็นปกติ แล้วแถมต่อไปชนิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไปมนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรมโลกก็ดีไม่เป็นที่ยินดีสำหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานถ้าวมใจเขามันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าย่างนี้เป็นปกติ อารมณ์ความรักรักในเพศอารมณ์ความโลภในทรัพย์สินอารมณ์ความโกรธความเยาะบาดความลหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉนมมพันร่างกายรับเชื้อทรัพย์สินทั้งหลายก็สลายตัวไปจากจิตอย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงซึ่งอารมณ์แห่งพระนิพพานร่วมความม่าเป็นอรหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพระนิพพานทันที อราบันดาท่านพุทธบริษัททั้นหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาที่จะแนะน,นำกันก็หมดแล้วต่อไปขอสาวกขอ,งองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัิยาสัยจนกว่าจะได้เวลาสมควรของท่าน